สวัสดีค่ะแปดโมงเช้านะคะ เดี๋ยวยายแมวจะต้ม ถั่วนะคะ ยายแมวแช่ไว้แต่คืนค่ะเตียงคืนพอดีตีซ่องนะคะ นี่ข้าวเหนียวนะคะครึ่งกิโล ถั่วดำ ถั่วดำก็ครึ่งกิโลนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะต้มถั่วกินกับข้าวเหนียว นี่หมาเปล่านะคะเดี๋ยวติด เดี๋ยวยายแมวขูดเอง พอเปล่าเปล่ามีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะไปต้มถั่วก่อน พอถั่วพองเลยนะคะได้เยอะเลยแต่ขึ้นครึ่งโลนิดเดียวได้ครึ่งต่อครึ่ง นี่ต้มได้แล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะไปล้างทักซองน้ำนี่ข้าวเหนียวยายแมวนะคะยายแมวก็แช่ไว้เตียงคืน เดี๋ยวยายแมวจะล้างนึ่งนะคะ นี่ยายแมวต้มแล้วนะคะ ใส่น้ำพอประมาณเดี๋ยวรอให้ตัวนิ่มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแลกกันตอนสุกนะคะคือว่าตัวนิ่มแล้วนะคะ เกือบแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง ข้าวเหนียวตัวต้มนะคะ นี่ข้าวเหนียวนะคะ
อะไรนะกินอยู่ท้องวันไหลไม่ต้องผัดเปลี่ยน ว่ามึงกินได้อะไรนะ มึงเนี่ยลองอยู่มึงแต่ว่ามึงไม่ได้ระบาย ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ
นี่น้ำเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเทใส่ลงไปเลยนึง
กูเราไม่รู้จักก็เลย
เดี๋ยวแม่ปิดฝานะคะ
แม่แล้วลูกกินแมงมาได้มั้ย กินแมง
นี่หัวตียายแมวเคี่ยวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยายแมวจะลบเหนียวนะ
แม่แม่แม่
เสร็จแล้วนะคะเนี่ย
ก็เล่นที่ตุ้ม
สุกนวลนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
อ๋อดูดูเบอร์เดี๋ยวใหญ่ดูเนาะเออไป เออเดิน แหล่ตุ้มที่มันโยไหม แหล่ตุ้มที่มันโยไหม
ได้แล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเอาหัวตีใส่ไว้นะคะ
ไม่เดียวเออ
Who can do who can do work นะหนู Do this that
ยายแมวใส่น้ำตาลใส่เกลือนะ
do this that then then some your script.
คะ
อย่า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 โก้นะโยเก็บเงินเลยเล่เล่เล่
You ดูแลจ้ะ
อันยังหน่วยเดียวแมว ไอ้โยกมันนะ
เดี๋ยวยายแมวจะปิดกว้าสักเดียวนะคะ โรย
เออครูเล่นครูไม่แจกโรจักเก็ต
นี่ค่ะนี่เนี่ยใหญ่เนี่ยใหญ่แมวเปื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บอีกหนึ่งกันยายแมวจบนะคะพอใส่แล้วมันหอม ยายแมวเปิดไฟเลยนะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำ นี่ยายแมวใส่น้ำตาลปี๊บกันนะคะผสมมันไป ยายแมวจบมันมันกินร้อยยายแมวว่ามันหอม นี่ยายแมวใส่น้ำตาลใส่ไปถ้วยนึงนะคะ ก็ยายแมวต้องหวานนะคะ ไม่หวานไม่ร้อย เดี๋ยวยายแมวจะใส่หัวตีแป๊บนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดไข่ใจได้นะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำ ให้น้ำตาลลายละลายเดี๋ยวนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวยายแมวให้เดือดเดี๋ยวนะคะก็ได้แล้วข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ
เจไหม เจตัวเจไหม
ยายแมวแช่ไว้คืนหนึ่งนะคะ เหนียวเออตัว ข้าวเหนียวก็เหมือนกันยายแมวแช่ไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวรอเดือดก็ใจได้นะคะ
ไม่ควันได้ลูกโตเก๋
เดือดแล้วนะคะ
ยำยำหนึ่งตัว
ต้องจ่ายเวลากับต้มตัว พอตัวมันแข็งมากตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะข้าวเหนียวตัวต้มเดี๋ยวแมวปิดไฟได้นะคะ หอมมากกะยายแมวไม่เตยไม่มีนะคะเพราะว่ามันติดแรง
อย่าเล่นสิ
เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวตัวต้มยายแมวค่ะ ไอ้นี่ยายแมวไม่ใส่หัวตีนะคะข้าวเหนียวไอ้นี่ยายแมวใส่หัวตีค่ะ ความหวานไม่ต้องตามตึงนะคะ ไอ้นี่ยายแมวไม่ใส่หัวตีนะคะยายแมวอยากกินเม็ดนี้ปอเหนียวมันนิ่ม เสร็จแล้วนะคะข้าวเหนียวตัวต้ม ตัวต้มข้าวเหนียว ไอ้นี่ยายแมวจ่ายข้าวเหนียว นึ่งนะคะไม่ยายแมวไม่ใส่เปล่าไอ้นี่ยายแมวใส่หัวตีนะคะ นี่เนี่ยข้าวเหนียวยายแมวนะคะ ก็เหยียกเหนียวลบนะคะบ้านยายแมวเหยียกเหนียวลบ ไอ้นี่ยายแมวไม่ใส่ข้าวเหนียว ไม่ใส่น้ำตี
อันนี้เกี่ยวดีนั่นมันโดนล้างแล้ว อะไรนะ บ่ บ่นะ บ่ได้พูดนะ
นี่ยายแมวอยากกินแบบนี้นะคะ
พอเล่นแล้ว แต่ว่าน้ำมา
ความหวานไม่ต้องตาม ด้วยหมากอะ
ไปมา